เงินทองต้องวางแผน podcast ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาภัทรที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบ ของเงินทองต้องวางแผนค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาภัทร วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ เกดก็จะมารีวิวหนังสือเรื่องทุกเรื่องสำเร็จได้ ถ้าตัดสินใจใน 5 วิ ของคุณทาคาชิโทริฮาระต่อค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สาม แล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วเรื่องของ เจ็ด กล่องในการตัดสินใจนะคะ วันนี้ก็จะมาเริ่มด้วยผู้ตัดสินใจได้ดีย่อมผ่านครบทุกขั้นตอนค่ะหมายความว่าทุกการตัดสินใจนะคะ ก็ไม่มีผลลัพธ์ที่มีใครบอกได้ว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดค่ะ มันก็คงจะได้ทั้งผลดีและผลเสียติดตามกันมานะคะ ก็ไม่มีใครบอกได้ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ต้อง ต้อง ต้องหลังจากการตัดสินใจแล้วเนี่ย ก็ต้องดูเหตุการณ์ที่ผ่านไปต่อไปอีกทีนึงว่ามันกระทบอย่างไรบ้างนะคะ ถึงจะเป็นการยืนยันว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยถูกต้องหรือไม่ค่ะแต่ว่าทุกการตัดสินใจนะคะ มีความจำเป็นต้องผ่านกระบวนการ หมายความว่าถึงผลลัพธ์ของการตัดสินใจจะถูกต้องหรือไม่ก็ตาม แต่ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ต้องผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง เรียกว่าไม่ออกนอกหนทางที่ควรเดินค่ะ และกระบวนการเหล่านี้มีความจำเป็นที่ต้องผ่านการฝึกนะคะ เพื่อให้เมื่อเราเจอปัญหายากๆนะคะ หรือว่าปัญหาที่ต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนนะคะ เราจะสามารถเข้าสู่กระบวนการนี้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ วิธีการแบบนี้นะคะ มีผู้ที่ถูกฝึกเป็นอย่างมากเลยก็คือนักบินค่ะ เพราะนักบินเนี่ยต้องตัดสินใจแข่งกับเวลา แล้วก็นักบินเนี่ยมีความรับผิดชอบที่สูงมากต่อผู้โดยสารนะคะ เขาก็ถูกฝึกเรื่องกระบวนการตัดสินใจแบบนี้เช่นกันค่ะ ถ้าเป็นผู้บริหารองค์กรก็เรียกว่ายังพอมีเวลานะคะ ไม่ได้ด่วนมาก หรือการที่ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็ยังพอมีเวลานะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีสักครั้งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องบางเรื่องอย่างกระทันหันและรวดเร็วนะคะ เช่นอาจจะมีคนที่ในครอบครัวเราไม่สบายนะคะ หรือว่าตัวเราเองกำลังเผชิญอุบัติเหตุบางอย่างอยู่ที่เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มาเรียนรู้กระบวนการตัดสินใจกันค่ะ ว่ากระบวนการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยมี หก ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือตรวจพบปัญหาต้องรับทราบและเข้าใจปัญหาไม่ใช่เพราะปัญหาที่มองเห็นเท่านั้นนะคะ ต้องคิดว่ามีปัญหาอะไรที่ยังไม่ไม่ปรากฏหรือแอบซ่อนอยู่ อันนี้มันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ค่ะ ที่ต้องถูกฝึกให้ให้ช่างสงสัยให้มองไปเกินกว่าสิ่งที่มองเห็นเสมอๆนะคะ เรียกว่าเวลาขับรถก็ไม่ควรจะมองแค่ แค่รถคันหน้านะคะ มันควรจะมองไปถึงระยะที่มันไกลกว่านั้น จะได้ประเมินสถานการณ์ถูกว่าเดี๋ยวเราจะต้อง คือถ้าคนที่คนที่มองแค่รถคันหน้ามักจะมักจะประสบปัญหาเบรกกระทันหันนะคะ อันนี้เกดยกตัวอย่างขึ้นมาเองเนาะ อ่า ก็เพราะว่า เพราะว่าไม่เห็นไงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถัดออกไปอีก สองสาม คันเขากำลังเบรกอยู่นะคะ ทำให้เราก็ยังไม่เบรก จริงๆแล้วเราเบรกรอได้เลย เพราะว่ามองไปเลยกว่านั้นอาจจะมีปัญหาอยู่ อยู่บนถนนข้างหน้านะคะ อันนี้ตัวอย่างนะ ก็คือหมายความว่าให้ฝึกในการตรวจปัญหา รับทราบปัญหาเนี่ยมันสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการรับทราบปัญหาเรา ถ้าเราตีโจทย์ปัญหาไม่แตก แล้วก็ไม่ได้มองลึกไปถึงสิ่งที่มองไม่เห็นเข้าไปอีกเนี่ย เราอาจจะแก้ปัญหาผิดนะคะ ข้อที่สองก็คือตั้งสมมติฐานและรวบรวมข้อมูล ซึ่งอันเนี้ยเป็นการคิดหาคำตอบชั่วคราวจากข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันก่อน แล้วก็พยายามรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น ก็คือเมื่อเราพบปัญหาแล้วเนี่ย เรา เรา เราต้องลองตัดสินใจด้วยนะคะว่ามันจะแก้ยังไง เรียกว่าเป็นคำตอบชั่วคราวค่ะ ซึ่งคำตอบชั่วคราวเนี้ยเราจะได้มาในข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างที่เคยกล่าวไว้ก็คือถ้าปัญหานั้นมันยังไม่ต้องรีบตัดสินใจยังพอมีเวลาเนี่ย เราก็ควรจะยังไม่ต้องลงมือตัดสินใจนะคะ เราก็ให้เวลาในการรับข้อมูลเพิ่มเข้ามาก่อน เพื่อที่จะได้ตัดสินปัญหาหรือแก้ปัญหาได้อย่างมีข้อมูลครบมากที่สุดนะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือให้เริ่มต้นจากคิดคำตอบชั่วคราวก่อน มัน มันจะง่ายอะค่ะ ถ้าไม่คิดอะไรไว้เลย ไม่ลองตัดสินใจไว้เลยเนี่ย มันถึงเวลามันอาจจะไม่ได้ เรียกว่าคือลองตัดสินใจไว้แล้วมันยัง ยังพอมีประสบการณ์บ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปลงมือตัดสินใจทีเดียวเลยนะ เวลา deadline นั้นมันอาจจะผิดพลาดก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็มันก็จะมีอีกนะคะว่าในการรวบรวมข้อมูลนั้นต้องไม่นานเกินไปค่ะ การตัดสินใจช้าก็เป็นผลเสียเช่นกันนะคะ อย่าลืมว่าถ้ามัวแต่รวบรวมข้อมูลเนี่ยปัญหาไม่ถูกแก้แล้วมันรอไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเสียหายเช่นกันค่ะ ข้อที่สามก็คือวางมาตรการแก้ไขค่ะ ก็คือไม่เพียงแต่สมมติฐานเริ่มต้นเท่านั้น ควรวางแผนเตรียมทางเลือกอื่นเอาไว้เลยนะคะ ก็คือหมายความว่าถ้าเราวางวิธีการแก้ไขแล้วเนี่ย วิธีการแก้ไขของเรามันต้องมีทางเลือกสำรองด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าถ้าเกิด เอ่อ เริ่มลงมือทำหรือเผยแพร่ไปแล้วมันไม่ work เนี่ย จะถอยทางไหนต่อนะคะ ข้อที่สี่ ประสานความร่วมมือ ก็คือต้องอธิบายให้ผู้เกี่ยวข้องฟังและขอความเห็นชอบล่วงหน้าค่ะ เป็นไปได้แน่นอนค่ะว่าถ้าเรื่องของที่เราตัดสินใจกระทบกระทบกับคนหมู่มากนะคะ มันจะต้องมีคนจำนวนหนึ่งที่คัดค้านและไม่เห็นด้วย แล้วถ้าเกิดมีคนที่ไม่เห็นด้วยปริมาณมาก มันก็อาจจะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจจะต้องดำเนินการนะคะ เคลื่อนไปเนี่ยมันไม่ ไม่ได้ขับเคลื่อน เนื่องจากว่ามีการคัดค้านกันเยอะนะคะ ก็ต้องมีการประสานความร่วมมือทำความเข้าใจค่ะ สื่อออกไปนะคะ เพื่อให้ขอความเห็นชอบคนจำนวนหนึ่งล่วงหน้า เขาจะได้ช่วยเราอธิบายถึงเหตุผลของการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะกำหนดความตั้งใจ ก็คือกำหนดรายละเอียดที่ดำเนินการในขั้นสุดท้าย แล้วก็แจ้งผู้เกี่ยวข้อง เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต้องเลือกวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมนะคะเกดยกตัวอย่างตอนนี้เนาะเราเราเราพึ่งพาโซเชียลมีเดียค่อนข้างจะเยอะนะคะ การสื่อสารที่ดีที่สุดคือการนั่งคุยกันตรงหน้าค่ะ พูดให้ฟังแล้วก็สังเกตแววตาท่าทางดังนั้นเนี่ย ถ้าคนที่เป็นบุคคลสำคัญในการ มีการในการมีผลต่อการขับเคลื่อนการตัดสินใจของเรานะคะ หัวหน้าทีมต่างๆเนี่ยเราจำเป็นต้องนั่งพูดคุยเป็นการส่วนตัวสื่อสารเขาเข้าเข้าเข้าใจด้วย แล้วก็แล้วก็แสดงถึงเจตนาที่แท้จริงว่าเนี่ยมันดียังไงบ้างนะคะ ให้เขาเข้าใจประเด็นของเราเพื่อให้มันขับเคลื่อนได้นะคะ แต่ส่วนคนระดับถัดๆไปก็อาจจะใช้โซเชียลก่อนหรือหรือใช้แบบสอบถามหรือ feedback อะไรก็ตามนะคะ ก็เรื่องของกระบวนการสื่อสารก็สำคัญเช่นกันนะคะ เรื่องในในขั้นตอนของการกำหนดความตั้งใจนะคะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่หกนะคะ ลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติก็คือต้องกำหนดเป็นแผนงานเป็นรูปธรรมและเวลานะคะ ว่าเรื่องไทม์ไลน์สำคัญมากนะคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเห็นควรต้องดำเนินการดำเนินการเมื่อไหร่ภายในเมื่อไหร่วัดผลยังไงปรับปรุงยังไงนะคะ ก็มีหกขั้นตอนในเรื่องของกระบวนการตัดสินใจนะคะ ทวนก็คือตรวจพบปัญหา ตั้งสมมติฐานและรวบรวมข้อมูล วางมาตรการแก้ไข ประสานความร่วมมือกำหนดความตั้งใจ และลงมือปฏิบัติค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ที่บอกก็คือว่ากระบวนการตัดสินใจมันสำคัญมากนะคะ ผลลัพธ์ ในการตัดสินใจเนี่ยมันก็บอกไม่ได้ว่าอะไรคือดีที่สุด แต่ถ้าเข้ากระบวนการที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราจะลดความเสี่ยงต่างๆนะคะทำให้เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด เท่าที่ทำได้ในเวลานั้นแล้วค่ะ ทีนี้เกดก็จะมาพูดถึงเรื่องของปลีกย่อยนะคะ ที่ประกอบในเรื่องของกระบวนการตัดสินใจค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ก็มีอีกเป็นประมาณหลายสิบหัวข้อเลยนะคะ เกดก็จะเลือกเลือกขึ้นมาพูดคุยกันนะคะ ก็หัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือห้ามเพิกเฉยต่อเงื่อนไขตั้งต้นค่ะ หมายความว่าในการตัดสินใจของเราเนี่ยเรามีตัวแปรมากมายในการตัดสินใจค่ะ แต่มันจะมีเงื่อนไขตั้งต้นบางอย่างที่เรียก อาจจะเรียกว่า knock knock out factor ค่ะ คือ คือละไม่ได้นะคะ เป็น เป็นข้อจำกัดอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นว่าจะต้องซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์สเปคสูงมาไว้ในร้านค้านะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจมากมายเลยทั้งฟังก์ชันสเปคก็ดี ถ้าเกิดว่าได้มาแล้วเนี่ย เอ่อ จะทำให้ร้านค้าของเรามีประสิทธิภาพในการขายมากขึ้นอะไรก็ตามอะค่ะ แต่เราก็ต้อง จำกัดเช่น สิบ เครื่อง เพราะว่ามีคนที่จะใช้เครื่องมือนี้ได้พนักงานของเราเนี่ย เราจะจำกัดที่จำนวนพนักงานอยู่ สิบ คนก็ได้ สิบ เครื่องนะคะ สิบ เครื่องแล้วเนี่ย เอ่อ มีงบประมาณจำกัดอีก เราก็ต้องมีสถานะทางการเงินเนาะ ว่าเราซื้อได้แค่ไหน จำกัด สิบ เครื่อง เครื่องละ สอง หมื่น สิบ เครื่องคือ สองแสน นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเงื่อนไขตั้งต้นคือซื้อได้แค่ สิบ เครื่อง แล้วก็ในราคา สองแสน บาท มันก็จะมีการเทียบสเปคที่ง่ายขึ้นค่ะว่าใน สิบ เครื่อง เครื่องละ สองหมื่น บาทเนี่ยซื้ออะไร ซื้อเครื่องไหนได้บ้าง แล้วแต่ละเครื่องเนี่ยจะให้ประโยชน์กับร้านค้าของเราอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือห้ามเพิกเฉยต่อเงื่อนไขตั้งต้นค่ะ เรื่องต่อไปก็คือมีทางเลือกอื่นหรือไม่นะคะ ก็เมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าในการที่เราเลือกแนวทางปฏิบัตินะคะ ว่าเราตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นี้นี้เนี่ยเราต้องคิดเผื่อสำรองค่ะว่ามีทางเลือกอะไรเผื่อไว้ไหมนะคะ เราก็ต้องไม่ตีกรอบความคิดจนเกินไปนะคะ จนเสียโอกาสในการได้ทางออกที่ดีกว่านั้นนะคะ อย่างเช่นการง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยการเลือกทานข้าวอย่างเงี้ยนะคะ ร้านอาหาร อ่า ร้านอาหารแบบไหนกินอะไรยังไงดี ร้านคาเฟ่กาแฟมีกาแฟด้วยไหม หรือว่าจะทานอาหารอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คิดเผื่อๆเอาไว้ค่ะ แต่ก็อยู่ในกรอบที่ไม่เสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องนานเกินไปนะคะ แต่การคิดเผื่อทางเลือกไว้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ อย่ายึดมั่นถือมั่นมากเกินไปนะคะ จะเสียโอกาสได้ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ คือระยะเวลากับผลลัพธ์ ต้องมองทั้งสองมุมทั้งระยะสั้นระยะกลางถึงระยะยาวนะคะ คือการแก้ปัญหาเนี่ยต้องมองด้วยว่าเราอาจจะต้องเอาตัวรอดในระยะเวลาสั้นๆนี้ แต่ว่ามันอาจจะผลส่งผลเสียในระยะกลางระยะยาวได้นะคะ ทุกอย่างที่ทำต้องไม่ทำให้มีผลเสียระยะยาวด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เราสปอยลูกค้าด้วยการทำโปรโมชั่น เพราะต้องการยอดขายกระทันหันอย่างเร่งด่วนนะคะ ลูกค้าก็จะจดจำโปรโมชั่นนั้นไว้ค่ะ ก็จะกระทบถึงการสร้างแบรนด์ระยะยาวนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยต้องขายพร้อมของแถมหรือเปล่า แล้วคุณค่าในตัวสินค้าคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เรื่องต่อไปก็คือข้อจำกัดทางเวลาค่ะ มีความกล้าที่จะตัดทิ้งไปนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะว่าในการตัดสินใจเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะได้ทุกอย่างไว้ค่ะ เราต้องวิเคราะห์นะคะว่าเรื่องนี้ต้องทำทุกเรื่องไหมนะคะ มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า ต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดระดับความสำคัญค่ะว่าต้องตัดทิ้งได้ไหมไม่ต้องทำก็ได้ สมมุตินะคะว่ามีคนหกคนเนี่ยนั่งอยู่บนเรือที่บรรทุกผู้โดยสารได้เพียงแค่ห้าคนนะคะ แล้วน้ำก็กำลังจะเริ่มไหลเข้าเรือ มันก็อาจจะมีความคิดที่ว่าทุกคนน่ะมาช่วยกันวิทน้ำออกจากเรือนะคะ แล้วก็ถ้าการวิทน้ำออกจากเรือช่วยไม่ได้ มันต้องมีการให้ใครสักคนลงจากเรือไปก่อนนะคะ แล้วไม่งั้นทุกคนต้องจมอยู่ในน้ำ ถ้าคิดว่าทุกคนสำคัญไม่สามารถตัดสินใจได้เนี่ย เราก็จะต้องจมน้ำไปทุกคนเลยค่ะ มันก็ไม่มีเกณฑ์อะไรตายตัวนะคะ ว่าจะเลือกช่วยคนอ่อนแอก่อน หรือว่าจะช่วยเลือกช่วยระดับคุณประโยชน์เมื่อถึงที่หมายแล้ว หมายความว่า เอาเฉพาะคนที่ที่มีประโยชน์กับการนั่งเรือนี้ไปไปถึงที่หมายนะคะ หรือว่าจะช่วยเหลือคนอ่อนแอแล้วให้คนแข็งแรงลงจากเรือไปว่ายน้ำรอความช่วยเหลือนะคะ ก็ไม่มีคำตอบที่ตายตัวค่ะ แต่ว่าคำตอบที่ผิดอ่ะมีแน่นอน คำตอบที่ผิดก็คือว่าตัดสินใจให้ทุกคนนั่งเรือไปด้วยกันทั้งหมด อันนี้คือผิดแน่นอนเพราะทุกคนต้องจมลงไปค่ะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าถ้าไม่เลือกให้ใครลงจากเรือ แล้วก็ว่ายน้ำรอความช่วยเหลือเนี่ยก็จะต้องจมไปทั้งหมดค่ะ คือในสถานการณ์ที่ต้องตัดทิ้งอะไรสักอย่างไม่ควรมองแต่ปัจจุบัน แล้วก็ให้ความสำคัญกับอนาคตให้มากๆด้วยนะคะ เพราะในการตัดสินใจเรื่องยากลำบากนั้นต้องคิดไว้เสมอเลยค่ะว่าเราจำเป็นต้องทิ้งอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตข้างหน้าค่ะ บางครั้งวิธีหนึ่งนะคะ ในการตัดสินใจเนี่ยก็คือให้ให้ให้มันง่ายขึ้นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เริ่มจากการคิดเรื่องที่ต้องทำค่ะ แต่เป็นการกำหนดเรื่องที่ไม่ต้องทำเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็อะไรที่มันเข้าข่ายเรื่องไม่ต้องทำก็ตัดออกไปให้หมดนะคะ ก็จะเหลือเรื่องเรื่องให้เลือกว่าต้องทำอะจำนวนน้อยลงค่ะ ก็ยกตัวอย่างเรื่องของการคัดคัดกรองผู้ป่วยในภาวะอุทกภัยหรือภัยธรรมชาติหรือภาวะสงครามนะคะ ก็คือในภาวะฉุกเฉินเนี่ย จะต้องมีการติดเครื่องหมายไว้เป็นสีนะคะ ไว้เป็นป้ายสีไว้ที่ตัวผู้ป่วยแบ่งเป็นสีดำสีแดงสีเหลืองและสีเขียวค่ะ เพราะว่ามีคนบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ แล้วก็ยาแล้วก็แพทย์มีจำนวนจำกัดค่ะ ดังนั้นเนี่ยต้องมีการจำแนกผู้ป่วยออกเป็นคนที่จะรักษาและคนที่จะไม่รักษา สีดำก็ถือหมายถึงผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วคือไม่สามารถวัดชีพจรได้ ก็คือจะแปะป้ายสีดำไปเลย ก็คือจะจะไม่มีแพทย์ให้การช่วยเหลือไปไปไปดูแลผู้ไปจับตัวผู้ป่วยนั้นก็คือติดป้ายสีดำไป สีแดงหมายถึงผู้ป่วยที่มีอาการหนักอาจส่งผลต่อชีวิตได้ สีเหลืองหมายถึงอาการป่วยที่ไม่ส่งผลต่อชีวิตในทันที แต่หากปล่อยไว้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ ส่วนสีเขียวหมายถึงผู้ป่วยที่ยังไม่จำเป็นต้องรักษาในตอนนี้ค่ะ อาจจะมีการตัดสินใจที่เป็นรูปธรรมชัดเจนอีกเช่น มีลมหายใจอยู่หรือไม่ จำนวนครั้งในการหายใจหรือลักษณะการรู้ตัวเป็นต้น ซึ่งจะดำเนินการคัดแยกตามเกณฑ์ดังกล่าวเอาไว้นะคะ ก็จะทำให้การช่วยเหลือผู้ป่วยมีประสิทธิภาพ แล้วก็เราช่วยให้คนที่มีโอกาสรอดชีวิตได้จำนวนมากขึ้นค่ะ อาจจะฟังดูใจร้ายหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือในสถานการณ์ฉุกเฉินที่การช่วยเหลือมีจำกัด แล้วก็มีคนบาดเจ็บแล้วก็พร้อมจะเสียชีวิตจำนวนมากค่ะ นอกจากการ ลิสต์รายการเรื่องที่ไม่ต้องทำเอาไว้นะคะ อีกเรื่องนึงที่ช่วยในการตัดสินใจง่ายขึ้นก็คือจัดทำลักษณะ gray zone ค่ะ gray zone ก็คือว่าในการที่ต้องพิจารณาเนี่ยมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่ ที่มันต้องระมัดระวังในการพิจารณามากนะคะ เช่นอะไรที่มัน sensitive ต่อความรู้สึกคนกระทบต่อ ต่อชุมชนอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่อง เรื่องบางเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากเนี่ยก็ต้องมาจัดในพื้นที่ของ Gray Zone คือกระทบกระทบคนวงกว้างนะคะ หรือเรื่องที่เกิดความจะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงหากตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ถ้าเรื่องนี้ตัดสินใจผิดพลาดจะกระทบรุนแรงมากเนี่ย ก็ต้องเอามาไว้ใน Gray Zone นะคะ จะเป็นการตัดสินใจที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นนะคะ คือถ้าแยกเรื่องที่ไม่ต้องทำออกมา แล้วก็แยกเรื่องที่เป็น Gray Zone ออกมาเนี่ย ก็จะเหลือทำให้การตัดสินใจของเรามันก็ชัดเจนแล้วก็เรียบง่ายแล้วก็น่าจะถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ อีกเรื่องนะคะที่ต้องคำนึงถึงเลยนะคะ ก็คือความเสี่ยงที่ต้องคอยนึกว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ บางครั้งเราได้ข้อมูลมาค่ะ แล้วเราก็เอาข้อมูลนั้นมาประกอบการตัดสินใจ แต่เราลืมไปค่ะว่าบางอย่างที่เรายึดว่าเป็นยึดว่าเป็นคำตอบอยู่แล้วอะค่ะ มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราเราคุ้นเคยมากๆเลยว่าว่าร้านอาหารอันเนี้ยมันเปิดตลอดเวลา เราผ่านไปทีไรมันก็เปิดตลอดเวลาค่ะ แล้วเราก็นัดเพื่อนไปทานข้าว เราอาจจะลืมไปว่าเราไม่ได้ทานมามาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วมันก็เปิดตลอดเวลาด้วยนะคะ เราก็ชวนเพื่อน ห้าหก คนนะคะ นั่งแท็กซี่ไปร้านอาหารนี้ซึ่งหาที่จอดรถได้ยากมาก แล้วพอเราไปถึงหน้าร้านนะคะ ที่เราไม่ได้เช็คก่อนเนี่ย กลายเป็นว่าวันนี้ร้านปิด เพราะว่ามีคนเจ้าของร้านไม่สบายอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะพลาดได้แทนที่จริงๆแล้วเรื่องง่ายๆเราก็แค่ยกโทรศัพท์โทรไปตรวจเช็คก่อนว่านี่ร้านเปิดไหม เพราะเราจะพาเพื่อนไปหลายคนนะคะ มันจะเสียเวลาอย่างเงี้ยนะคะ ก็อะไรบางอย่างเนี่ยเรายึดถือมากเกินไปว่าเรามั่นใจว่านี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ก็สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ อีกเรื่องนะคะก็คือความเสี่ยงของเรื่องของที่มาของข้อมูลว่าข้อมูลนั้นถูกต้องจริงหรือไม่นะคะ ก็เขาเรียกว่า dirty data ค่ะ ก็คือบางครั้งเนี่ยเรายึดถือว่านี่คือข้อมูลแล้วโดยที่ไม่ตรวจสอบนะคะ จริงๆพวกพวกความคิดเห็นก็ก็ผิดเยอะนะคะ หรือว่า fake news ก็เยอะนะคะ ที่แชร์กันไป การที่คนหมู่มากหมู่มากเชื่อหรือพูดถึงเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องนั้นมันถูกต้องเสมอไปนะคะ ก็ระวังเรื่องความเสี่ยงของข้อมูลด้วยว่าอย่าเป็น dirty data นะคะ ข้อสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือว่าหากหลบเลี่ยงความเสี่ยงก็ไม่สามารถตัดสินใจได้สักทีค่ะ ก็คือว่าถ้าเรามัวแต่กลัวเกินไปนะคะ กลัวความเสี่ยง บางครั้งเนี่ยเราก็จะไม่ได้กล้าและแล้วก็ได้โอกาสและหนทางใหม่ๆนะคะ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเอาไว้บ้าง แต่ก็ต้องเป็นความเสี่ยงที่เราเราพอประเมินได้นะคะ ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราไปกระทบกับเรื่องนั้นเนี่ย เราจะรับมือมันอย่างไร ก็ต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะ แต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงความเสี่ยงมากเกินไปเนี่ย จะทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจได้สักทีค่ะ ก็จะลังเลอยู่แบบนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการตัดสินใจถ้าช้าเกินไปมันก็ไม่ได้ผลนะคะ ถึงเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด แต่ว่าในเวลาที่ที่ล่าช้าแล้วมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนกันนะคะ แล้วก็มาพบกับรีวิวหนังสือเล่มนี้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันอาทิตย์นะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ